โอเคนีน okay. ้อยอแล้ว oh, ยัวนี้ก็กิ้งให้อากินตัวนี้หรอ กินไหมพอแล้วอาวิกได้เยอะมากพ๊มี่เอาอีกพอแล้วอันนี้ไปบอลโอเคชุบเอาไข่พานด้ไหวรูหายเราเลยเนี่ยฮะฮะฮะ Thank you so very much I'm very happy you say that Madubaya ไป b o p m ม o n m a i you can buy what you buy mm. and all people have you not see Madhupaya Paya. keep keep give you not see many people have this. i know it's there huh? i'm not there this do not have force both in the very expensive. ากโคชมันแพงมากคุณรู้ไหมบาคีมันนี่ตัวหาความมันตัวประหยัดใช่ไหมคิดถึงบุญญาทีนี้เรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปกินข้าวที่ยนอาหารแล้วก็ไปซื้อ <ไป S 1> ข้า,าไปตลาดก่อนไปตลาดก่อนเดินไปข้างหลังานเนี่ยพอแล้วอันออนี้พลังงานสูงนะตัวนี้ฮนะ คู่ก็จะช่มเนะไปกับยโสธรลานี่ได้ทุกอย่างอย่างที่สั่งเป็นสั่งก๋วยเตี๋ยวถ้าดินอะไรทุกอย่างได้มาหมดป็นพใบโพได้หมดนี่ความดีให้เขาถ้าเราไม่ได้เขาเราไม่รู้จะไปเจอคนแบบไหนแล้วก็ยังไงแบบไหนเขาก็เท้แคร์เราดีด้วยเป็นเมื่อกี้คุณสุดยอดหาแล้วล่ะพีบอ มันมันเอาเรื่องนี่มันเดอาเอาของีดื่อก็เครื่องดื่มนั่นนึงแล้วอืมอ่ะดื้อก็ดื้อสุดๆแหละกระเสียพ่นกระเสียพ่นหมดอืมนี่ถ้าเอินดวงเขาเหมาทั้งดีดวงวาสนาเขาเทเคือหมายเขามาเขาสำนึกในสิ่งที่บ้าบอดีเขาจะโพธิเขามาเพี้ยนแล้วความกับตันยุ่งเขาเห็นไหมเขาแบบกระทสียพ่นนั่นเองสู่มันก็สู่คือการหนทางชีวิตพ่นเนาะแต่ว่า ทางในพี่นอกมันถึงกลางกันมันถึงไลยมีนันมีนี่เขาจะตึงหัวจักเข้าไปนะมันไม่มีบอลไปของมันเนาะวิธีวิธีดวงคอนอะเป็นจางพี่โตนเนะอ,อกมันต่างแล้ว,วามจริงเห็นไหมเขาประเด็นเกียดคุณเป็นผู้หญิงสองประเภทคุณเป็นผู้หญิงที่แบบ บอดี้ไม่เหมือนไม่เหมือนผู้หญิงเขาไม่ได้รังเกียจคุณไม่มีรู้เขาได้เขาก็ไม่ได้รังเกียจเพราะเขารักคุณจากใจไม่ได้รักคุณทุกเพศตรงที่แบบต้องมีอะไรกันมีเซ็ก์กันนะเด็กคนสีกับอะไร